สั่งให้เดิน <laughs> ไอ้ว่าแอบยังย่างเสื้อแดงๆมาคุณน่ะไอ้ย่าซื้อให้ได้เสื้อตัวเนี้ย ขาดทุนบ่ <laughs> เอาบ่เอาหยังมาเลยน่ะลูก เอา ผู้บ่เอามาแล้ว1,700 อาโล่ทักทายเขาเจ้าแน่1,700เออสบายดีเขาเจ้าตื่นมาถ่าแต่6 โมงพุ่น นี่เขาลงทางนี้ <laughs> มาแล้ว แม่น อยู่ไทยมีอาโล่แล้ว ไม่เอาอะไรมาเลยเออหนูก็ <laughs> ยางว่าโตปิวเบิ่นๆอยู่บ่มีฮอดกระเป๋า สั่งให้เดิน <laughs> ไอ้ว่าแอบยังย่างเสื้อแดงๆมาคุณน่ะไอ้ย่าซื้อให้ได้เสื้อตัวเนี้ย ขาดทุนบ่ <laughs> เอาบ่เอาหยังมาเลยน่ะลูก เอา ผู้บ่เอามาแล้ว1,700อาโล่ทักทายเขาเจ้าแน่1,700เออสบายดีเขาเจ้าตื่นมาถ่าแต่6 โมงพุ่น นี่เขาลงทางนี้ <laughs> มาแล้ว แม่น อยู่ไทยมีอาโล่แล้ว ไม่เอาอะไรมาเลยเออหนูก็ <laughs> ยางว่าโตปิวเบิ่นๆอยู่บ่มีฮอดกระเป๋า